สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะเดินทางไปยังมหาชัยกันนะครับผม ซึ่งเราจะเริ่มกันนะครับที่กรุงเทพ โดยที่เรามาอยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันนะครับ โดยเกาะที่เราอยู่นะครับก็คือเกาะฝั่งพหลโยธินครับ เมื่อมาแล้วนะครับให้หารถตู้ครับที่เขียนว่าอนุสาวรีย์ชัยสมุทรสาครนะครับ ซึ่งถ้ามาทางเกาะพหลโยธินนะครับ ก็สังเกตได้ไม่ยากเลยนะครับ จะเป็นรถตู้ที่จอดอยู่หลังป้ายรถเมล์นะ ทุกคนเนี่ยสามารถขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยค่าเดินทางนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ทุกคนก็ต้องเตรียมเป็นเงินสดนะครับ ที่นี่เขาไม่รับโอนนะ โดยข้อมูลสำคัญนะครับ ที่ทุกคนควรรู้เนี่ยสามารถไปดูได้นะครับ ที่เพจรถตู้มหาชัย อนุสาวรีย์นะครับ รถเนี่ยครับก็จะวิ่งทุกวันนะ ไม่มีวันหยุด ตรงมหาชัยครับ จะเริ่มวิ่งตีห้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ และตรงอนุสาวรีย์ครับ จะเริ่มวิ่งตีห้าครึ่งนะครับ จนถึงสองทุ่มครับ รถเต็มนะครับ เขาถึงจะออกรถนะ ถ้ารถไม่เต็มเนี่ย เขาก็จะรอนะครับ รอคนจนกระทั่งรถเต็มนะครับ ถึงจะออกจากรถนะ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปดูได้ที่เพจนี้เลยนะครับผม รถตู้มหาชัยอนุสาวรีย์นะครับ ใน Facebook นะ อ่ะ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เป็นข้อมูลนะ โอเค ซึ่งทุกคนครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ผมบอกนะครับ ก็คือตรงเกาะพหลโยธิน อ่ะ การขึ้นรถต่างๆนะครับ ก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ โอเคไหมเอ่ย อ่ะ โอเค แล้วก็กดไลค์กันหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปนะครับ ที่มหาชัยกันนะทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางกันยาวๆเลยนะครับการเดินทางนะครับ ไปยังมหาชัยนะครับ ก็จะผ่านถนนนะครับ พระรามสองนะ ซึ่งก็จะมีการก่อสร้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยนะครับ ผมก็กลัวๆนิดนึงนะ แต่ก็เป็นการเดินทางนะครับ ก็ต้องผ่านตรงจุดนี้นะครับ ไปยังมหาชัยสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครที่ใกล้กับมหาชัย ก็มีมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลพันท้ายนรสิงห์ สะพานแดงจุดชมวิวปลาโลมา สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์ ตลาดสดมหาชัย และยังนั่งเรือนะครับ ข้ามฟากไปยังนครท่าฉลอมได้อีกด้วยครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ถึงกับมหาชัยแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ารถนะครับจะมาเลี้ยวตรงบริเวณนี้นะครับ ที่มีหลังคาโค้งนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเทคนิคสมุทรสาครนะครับทุกคน รถก็จะเลี้ยวนะครับเข้าไป ตรงจุดนะครับที่มีรถตู้จอดนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับทุกคน คิวรถตู้นะครับจากมหาชัยอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะจอดตรงบริเวณนี้นะครับผมจะมีรถตู้จอดอยู่นะครับ เขาก็จะเขียนนะอนุสาวรีย์ชัยตีห้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ จะมี เนี่ยครับคนสายตอนหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ถึงแล้วนะครับผมในจังหวัดสมุทรสาครมหาชัยนะครับ แล้วมีรถอื่นๆนะครับ ก็มีพวกรถ สี่ศูนย์สอง ใช่ไหมครับที่มาถึง นี่ก็เป็นรถนะครับที่เขาจะจอดรอนะครับ ตรงใกล้ๆกับตลาดสดมหาชัยนะทุกคน ผมก็จะเดินเล่นนิดหน่อยนะครับที่มหาชัยนะ ใครที่ไม่เคยมานะครับ ก็มาดูที่คลิปนี้ได้นะ ไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะทุกคนถ้าเดินตรงมานะครับ ก็จะมา ตรงท่าเรือข้ามฟากนะครับ ตรงนี้จะมีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ท่าเรือข้ามฟากนี้นะครับ ก็จะข้ามไปยังท่าฉลอมนะครับ ทุกคน ค่าโดยสารก็ไม่แพงนะครับ สามารถนั่งข้ามฟากไปได้นะครับ ผมเห็นบางคนนะครับ เขาก็เอามอเตอร์ไซค์อ่ะ ขึ้นไปบนเรือนะ แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ก็แปลกใหม่นะครับสำหรับผม เพราะว่าผมไม่เคยเห็นนะที่แบบมอเตอร์ไซค์ขึ้นบนเรือได้ แล้วแบบเรือไม่จมอะไรเงี้ย ก็ลองมาดูนะครับ เห็นป่ะทุกคนก็คือแบบแปลกใหม่ดีนะ แล้วผมก็จะมาเดินตรงใกล้ๆครับ กับตรงท่าเรือเมื่อกี้นะครับ ก็คือมาเดินตลาดสดมหาชัยนะครับ ผมคิดว่าแบบหลายๆคนที่เคยได้ยินจังหวัดสมุทรสาครใช่ไหมครับ ก็จะรู้จักกับตลาดสดมหาชัยอยู่แล้วนะครับ อาจจะได้ยินชื่อคร่าวๆใช่ไหมว่าแบบเป็นยังไงเนาะ มันก็เป็นคล้ายๆตลาดสดนะทุกคน ก็คือมีพวกอาหารทะเล มีพวกอะไรพวกเนี้ย แล้วใกล้ๆนะครับ ก็จะมีสถานีมหาชัยนะครับ ซึ่งเป็นรถไฟนะครับทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปนั่งสถานีมหาชัยนะครับ ไปยังตลาดพลูกันนะ โดยที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นชานเมืองแม่กลองนะทุกคน เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปนี้นะครับ นั่งรถตู้จากอนุสาวรีย์ชัยไปยังมหาชัย ไขข้อข้องใจให้กับใครหลายๆคนไหมครับ ถ้าทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เยอะขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมหน่อยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนั่งรถไฟมหาชัยตลาดพลูนะ โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผม